เด่นเนี pues ่ยสารเราสร้างตัวจีเมเชียอยางจีเนี่ยต่อขอเพื่อนบัสีอื่นนอยองขอวางเลียงนะเนี่ยจนกูเรากวาสข้อมูลนั่นจีอยาเจนให้ต่อมันจีจกูเราเขอนอยอยาจนต่อขอเดียวสร้างบัสีนาตอเราสร้างบันสีนาะมูบ่เนาะจีนี่ยต่อเราขอสร้างสารับตัวเองอยาตมูเจาอยา จีขอรักษาน้อยอนแน่จาวในุมเบยขอขอชะหาวจีอนแน่จานันสกูลอยาจกูอยากจาวจเลขอสาจาาอยู่จาจาเนีอยู่อยาเนี่ยจในุมเบยจตอาวเนี่ยาตาเนี่ยตาขอเสียีน่กูรอจานนอยอจขอน้อยอนน่จจวันทีดังปีเด เพชรใส่เราเพชรยิงเน่ยเนี่ยป้อนเนี Different ่ยจีน่าเดี๋ยเนี่สามารถเลือกเราขอเพชรเนี่งตอนนี้เราเลือกเพชรใส่เพชรยิงตาอยเนี่ยเจนี่ต่อคอ่อไปเยี่ยคอเสียขอเี่ยเจนี่ป่จะจีมเนี่ยเราตัวตย่ยังตัวนี้เอาควตัวอย่างจะกเอาตัวยักษาเ่ยจนต่กต่อไปเจนก็ จอครั้งตอนน้อยอเทนึงคันตอนน้อยยอดแรกจาวพานเดี๋ยวยอดแทนแน่ตัวลาพานแน่สากอนแน่เจอเยนกเจ่นนต้องการเียตัวเมียวน่ตั้งตอนน้่ไอ้ตอนน่ต้องเชียเนที่ตอน่อนอยอ่ะมเจแล้วอเอนที่สันเีย 那提喵捷在這那提喵捷1個好照拉判捷丁 container 靠例照拉判呀剪呢到 chữ ตัว判呀點呢到多拍呢個照好呢呀借框頓呢照呢圖 bus 燈呀呢 shift bus 燈加剪呢照到呀借過照個圖 bus 燈呀 sợ cho lại tuôn bớt sống dài ạ chỉ có cho nó thì có tao muốn thiên gì ạ chế tao họ thiên gì vậy ạ tao muốn đó họ sẽ nó ạ chỉ cho họ khăn toàn sự thay ạ tao nên từ email ạ có tao จีนี้สมุนชเช่ปตาอยทีนีต้องการขอรูกศรฟ้าสียากต้องกัรลอนนีนีใช่หนึงดาชื่อลีต้ชื่อตุกันก็ยังตุกเค้อย่งน้าุตุกเค้าอย่าเดีดยวเนี่ยเราคุปกั็ไล่ิกีตามอย่างเดี๋ยวถึงจีบเอาเนี่ยคุไม่เคยกูมาหรอกแค่